สวัสดีครับ ทักทายเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามทางช่อง YouTube เกษตรตัวน้อยนะครับ วันนี้เกษตรตัวน้อยก็จะมาอัปเดตสวนผักสาบผักอีนูนแปลงใหม่นะครับ ที่ผมเริ่มปลูกไว้นะครับ แปลงนี้เริ่มปลูกเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับ 2568 นะครับ สายพันธุ์ใหม่นะครับ สายพันธุ์นี้ชื่อว่าสายพันธุ์ทวายนะครับ ผักสาบผักอีนูนสายพันธุ์ทวายฟักทองนะครับ นี่นะครับ สายพันธุ์ใหม่นะครับ สายพันธุ์นี้บอกเลยว่าสุดๆในสามพรหมโลกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านข้างต้นผักสาบก็จะปลูกฟักทองเงือกสองใจไว้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะปลูกไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่าปลูกผักสาบด้วยรดน้ำผักสาบไปด้วยก็จะได้ฟักทองเก็บขายไปด้วยนะครับ ปลูกหนึ่งอย่างได้ประโยชน์สองอย่างนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องฟักทองกันเลยนะครับ อันนี้คือผักสาบผักอีนูนสายพันธุ์ทวายฟักทองนะครับ สายพันธุ์นี้รสชาติกรอบนะครับ กรอบมากๆนะครับ สุดๆในสามพรหมโลกนะครับ ลูกใหญ่นะครับ ลูกใหญ่ถ้าวางในฝ่ามือก็จะประมาณ 4 นิ้วมือนะครับ ใหญ่มากข้อดีของสายพันธุ์นี้ก็คือ เขาจะกรอบนะครับ เหมือนทานแตงกวาเลยนะครับ รสชาติกรอบกว่าทุกสายพันธุ์นะครับ นี่นะครับก็เลยทำแปลงใหม่ปลูกเพื่อขยายสายพันธุ์ต่อนะครับ ประมาณเดือนตุลาพฤศจิกปีนี้น่าจะได้แบ่งสายพันธุ์เพื่อพี่ๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แปลงใหม่ก็เนื้อที่ประมาณ 1 ไร่กว่าๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะมาปลูกแบบนี้นะครับ พื้นที่เก่าเป็นแปลงมันสำปะหลังนะครับ ปีนี้มันสำปะหลังกิโลละ1 บาท 40 สตางค์ก็เลยไม่ปลูกนะครับ ก็เลยรื้อออกแล้วมาปลูกผักสาบผักอีนูนนะครับ นี่นะครับ โดยรอบก็จะประมาณจะเริ่มปลูกใหม่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะรื้อมันสำปะหลังออกแล้วก็จะปลูกอีกนะครับ อีกหนึ่งแปลงนะครับ นี่นะครับ พื้นที่โดยรอบแปลงใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมปลูกแบบใหม่ก็จะปลูกแบบสองต้นนะครับ ระยะห่างก็จะประมาณ 50-60 เซนนะครับ ปลูกหลุมละสองต้นนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ ด้านข้างก็จะปลูกฟักทองไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ประโยชน์สองต่อนะครับ นี่นะครับ พื้นที่โดยรอบก็จะประมาณนี้นะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆชมกันนะครับแปลงใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ พิกัดสวนก็จะอยู่ที่บ้านผือใหญ่นะครับตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยวน่าจะประมาณก่อนสิ้นปีนี้ หรือประมาณสิ้นปีนี้น่าจะได้เปิดสวนให้เพื่อนๆพี่ๆได้เข้ามาเยี่ยมมาชมนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก่อนตอนนี้ก็เริ่มติดรากยอดกำลังเดินดีแล้วนะครับ นี่นะครับ แปลงใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับ สายพันธุ์ทวายฟักทองนะครับ ปลูกคู่กับบิ๊กซูลิน แล้วก็ พันธุ์ลักบี้นะครับ สวนนี้หลักๆก็จะมีอยู่4สายพันธุ์นะครับ แล้วก็พันธุ์ทรายเงินนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube เกษตรตัวน้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ โอเคครับสวัสดีครับ